สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับเกม FIFA Online สาม ครับ แล้ววันนี้ครับจะมาเปิดกล่องนะครับกล่องใหม่นะครับเป็นของ Lucky SEA Championship สองพันสิบห้า นะครับก็คือตอนนี้มันมีการจัดแข่งขัน SEA Championship อยู่เป็นการแข่งขันภายในเอเชียนั่นเองนะครับโอเคซึ่งวันนี้เราจะมาเปิดกันสิบกล่องนะครับก็จะมีเด็ดๆนะ World Best หนึ่งชิ้น World Cup Top อ่ามันเป็นดับหนึ่ง หนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็ที่เหลือก็น่าจะเป็นพวกอืม top สองร้อย top สามร้อยฮะแค่นั้นโอเคแล้วก็อีกอันนึงนะครับจะมาเปิดเป็น Lucky มิถุนาเป็นกล่องเก่านะครับผสมกันอีกสิบกล่องนั่นเองก็คือเปิดคาๆกันมีพวก top หนึ่ง สิบ ยู top สิบ สิบ ยู อะไรอย่างงี้ที่ peak ๆหน่อยโอเคเราไปเริ่มกันที่ Lucky C สิบกล่องครับจัดไปเปิดรัวๆไปเลยตังมันมาแล้วสองแสนห้าใจม่วงเราเจ๊งมาสามสามชิ้นแรกแสนห้านักเตะยังไม่มานะครับใจม่วงแล้วกี่ชิ้นแล้วเนี่ยหกชิ้นแล้วครับนักเตะไม่มาเอาแล้วไงโอ้โหเจ๊งฮะเอาละหมดหมดแล้วนักเตะไม่มานะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นกันอีกลัคกี้พิวไนสิบกล่องนะครับนะมันมาเถอะนะสิบยูเนี่ยไปสิบล้านเนี่ยป้างแสนห้าห้างสองแสนอีกโอ้โหมาแต่ตังค์อืออะไรวะเนี่ยห้ามไปแลกตังค์รัวๆเลยแคปซูลทั้งสิบพังแคปซูลทั้งสิบชิบหายแล้วครับนักเตะไม่มาว่ะอืมไปสุดท้ายแล้วเจ๊งแบบสมบูรณ์แบบมากนักเตะไม่มาอืมโอเคเดี๋ยวนับรวมคร่าวๆนะครับก็ที่ได้มาเมื่อกี้อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีกุญแจม่วงครับเนี่ย กุญแจม่วงกุญแจม่วงนะครับ เดี๋ยวนะผมขอเข้าไปดูก่อน คุ้นๆว่าน่าจะเคยมี เออสิตัง โอเคมีอยู่สองชิ้นแล้วเดี๋ยวซื้อเพิ่มเก้าชิ้น ซื้อสิบมาเลยก็ได้นะ ใจม่วงโวคัพนะครับ โอเค ยังพอมีลุ้นอยู่ ริบหรี่ริบหรี่ คือถ้ายังไม่ได้นักเตะอีกก็เจ๊งนะครับ มามาแล้วเว้ยท็อปสองร้อยเว้ย สังเกตนะครับตังมันออกรัวๆเลยอะนักเตะแทบจะไม่มา มาใบเดียว อื้อหือ ตังเนี้ย จำลองลีกเฮ้ยมันไม่น่าจะมาแล้วนะเว้ย มีอยู่อันเดียว โอ้ อ่านักเตะใบที่สอง สองร้อยทับสองร้อยครับ มาเรื่อยๆครับ อื้อหืออีกสามชิ้น สองร้อย โอเคได้อยู่ มาครับใบสุดท้ายฮะ ท็อปห้าสิบท็อปสามสิบ มานะมานะ มา โอเคเดี๋ยวรวมตังก่อน ตังที่ได้มาอันล่างอันล่างเกี่ยวป่าวะเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว อันล่างเกี่ยวหมดก็ ห้าแสนนะครับบวกกับ สี่แสนเก้าแสน แล้วก็ แล้วก็แล้วก็เดี๋ยวนะ เก้าแสน ล้านห้า ล้านห้าสองล้านสองล้านห้า สามล้านห้าครับโอเคตังค์ตอนนี้ได้มา สามล้านห้านะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว นักเตะฮะไปจัดไปไม่ต้องจงต้องจัดอะไรมาละ บ็อกบาโด มิลเลอร์เมสซี่ มาครับ อือหือ <coughs> รับมด ไอเลย ปังดิมาเรียแปดแสนเก้า โอเค โอ้ครับสองร้อยครับ ไปครับ พระภูมิยังเจ็ดแสน โหใบสุดท้ายมามาใบสุดท้ายนะ โอ้ เบียโอเคจบคลิป เรียบร้อยฮะเจ๊งตามระเบียบได้มาสามสามล้านประมาณสี่ล้าน เติมสองร้อยได้สี่ล้านเหรอวะ เออ เจ๊งอ่ะอืมเรียบร้อยฮะโอเคครับสวัสดีครับผม